See, I was told love was energy deep inside us. And I was cold, then you came to me and it found us. And I don't wanna let it go away, just surround us. And I just wanna.
ครับสวัสดีครับ เออ ไม่รู้พี่มันเป็นสไตล์อะพี่ มันเป็นสไตล์พี่กุ้งอ๋อเออถ้า U-RO Decor เป็นแนว modern style กับ modern classic
ครับ
ใช่ งานออกแบบมันออกแบบได้พี่แต่ผู้หญิงมันออกแบบไม่ได้นะ คือชอบดูผลงานตัวเองตอนที่มันเสร็จแล้วครับ ดูแล้วมันจะภูมิใจชื่นใจถ้าเห็นลูกค้าดีใจผมก็
ครับ
จะดีใจกว่าอืมดูเท่อะพี่มีสไตล์อะ พี่อาจจะไม่เข้าใจอ่ะ
ครับ
อ๋อต้องดูดู เอ่อ สไตล์ลูกค้าก่อนนะครับว่าประมาณไหน ก็ต้องดูด้วยว่าเขาชอบเอ่อสีอะไรชอบสไตล์ของการแต่งตัวมาแต่งตัวประมาณไหน
เขาอยากที่จะเซอร์ไพรส์แฟนวันวาเลนไทน์ดินเนอร์สองคน ห้องอาหาร
ก็ต้องดูสไตล์ครับของเขาอะครับถ้าเขาเป็นสาวเปรี้ยวมั่นก็คงจะต้องเป็น modern อ่าเรียบๆง่ายๆสีโทนสีแรงๆแต่ถ้าเป็นสาวหวานๆก็อาจจะเป็นวินเทจ หวานๆดอกไม้เยอะๆสี clean clean หน่อย ครับผมสีหวานๆก็
ตูนเป็นตัวแทนหนุ่มๆหน่อยได้ไหม
ให้อะไรก็ได้ครับที่ให้มาจากใจ คนที่รับเขาก็จะดีใจเสมอครับถ้าให้แล้วไม่จริงใจไม่ต้องให้เก็บไว้ดีกว่า ครับแค่นี้ครับ
We were meant to be together. Your aura, your energy, energy that nurtures our symmetry. We were meant to be together in love. In love. In love.